นี่คือปล่องควันไฟนะครับ ที่เขาเรียกติดกันว่า ภูห้วยสูบ ห้วยสูบก็คือตรงสัญลักษณ์ก็คือตรงนี้นะครับ ลำห้วยอยู่ เยื้องออกไปทางเหนือนิดนึงนะครับ ปล่องตัวนี้จะเกิดควัน ควันขึ้น เป็นควันไฟ ขณะที่ผมเดินมาผ่านบริเวณตรงนี้ก็คือ จะมีสัมผัส ถึงความร้อน ของ ใต้ พระลานหินตรงนี้นะฮะ นี่คือปล่องปล่องควันไฟที่เกิดขึ้น ที่เรียกจุดว่า ผู้สูบ ผู้สูบ ซึ่งไปเปรียบเทียบใส่กับหม่องเตาสูบหลอม เครื่อง ตีตีตีเหล็กนะฮะที่เขาสูบ ไฟให้เกิดความร้อนสูงๆก็เลยเปรียบเทียบใส่ตัวนั้นแต่ปล่องนี้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะฮะ มีผนัง หินชะงอกขึ้นมาตรงพระลานหิน เป็นลักษณะที่ตามภาพที่เห็นนะครับ จากตรงจุดนี้ขึ้นไปนะครับแนมเห็นตรงนั้นคือภูอานม้า อ่าเมื่อสักครู่นี้ผมเดินมาจากจุดตรงนั้นนะครับจุดหม่องเป็นทางโค้งขึ้นมา อ่าทางโค้งตัวนี้นะครับ อ่าแยกออกมาจาก สามแยกเข้า สำนักสงฆ์ภูขาม นะฮะ ส่วนตรงจุดที่ภูห้วยสูบคือตรงจุดที่ยืนอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับ อยู่เยื้องออกมาทางเหนือ ของสำนักสงฆ์ภูขามนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นผมถ่ายจากจุดนั้นมานะครับ เพื่อที่มื้อนี้มาเพื่อจะให้เห็นถึง ภาพมุมกว้างนั่นเอง ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์อยู่ว่า ใต้พระลานหินตรงนี้ ยังมีความร้อนจากใต้ พิภพอยู่นะครับ ก็หากมีโอกาสกะนักท่องเที่ยวกะนักเดินป่าลองมา พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองว่าปริศนาใต้พระลานหินนี้ เกิดจาก อีหยัง แต่ที่นี้เนี่ยคือเกิดจากธรรมชาตินั่นแหละครับ จากจุด อ่า ภูห้วยสูบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ระเบียงใหญ่ ซึ่งอยู่ตรงหน้านี่ ไปประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะฮะ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ จากปล่องควันไฟนะครับ ที่เรียกติดกันว่าภูห้วยสูบนั่นเองนะครับ ทำความเข้าใจคำว่าภูสูบเข้าใจแล้ว เดี๋ยวไปที่เสาระเบียงใหญ่ ซึ่ง อ่า เป็นคำพระคำเอื้อนภาษาพื้นเมืองโบราณมานะครับ ก่อนที่จะมาใส่คำว่าเสาเฉลียงนะฮะ สูบจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ เอาเมื่อแย่เบิ่งนี้มีความร้อนเหมือนกับว่าต้มน้ำ แต่ก็บ่ได้ร้อนถึงแห้งเป็นร้อนอุ่นๆนะครับ ร่องรอยของต้นไม้ที่ถูกตัด เอาไปเป็นยาสมุนไพรนั่นเองนะครับ สอบถามจากพระธุดงค์แล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ บ่อที่เกิดจากการดูด มีแรงดูดจากธรรมชาติ โดยความร้อน ถ้าแม่นเทียบก็คือระบบของ อ่า หม้อน้ำรถนะฮะ เป็นลักษณะแบบนั้นเลย แล้วก็จะไหลออกมาในช่วงของหน้าฝนซึมออกมาจากตรงนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของหินนี่ก็คือเป็นหินทราย หินทรายก็จะมีเม็ดเม็ดเม็ดของหินทรายนี่จะมีรูพุน ก็จะดูดซับกันเข้ามา อ่า หลักการก็เป็นลักษณะของเครื่องหม้อน้ำ หม้อน้ำของรถยนต์ที่หน้ารถนะครับ ในการดูดน้ำมาหมุนเวียน แล้วก็จะไหลออกมา ไหลออกมาเป็นทางยาวมองนี้นะครับ เพิ่นเลยเอิ้นว่ามันคือลักษณะของการเลื่อยของ อ่า สัตว์เลื้อยคลานประเภทงู เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าบ่อพญานาคนั่นเองนะครับ อ่า ที่เห็นลับๆตรงจุดเนี่ยนะครับ คือภูอานม้า ซึ่งผมย่างมาจากจุดเนี่ย จะเฉียงออกไปนี่ก็คือ อ่า ตรงนั้นครับ คือปล่องสูบ หรือภูสูบ บริเวณนี้คือภูสูบนั่นเองนะครับ อยู่บริเวณเดียวกัน แล้วก็ประกอบไปด้วยจุดผู้ อ่า ปล่องภูสูบ ปล่องสูบควันนะครับ ปล่องสูบควันเมื่อสักครู่ แล้วก็ อ่า บ่อของ บ่อของน้ำซึม ที่เรียกว่าบ่อพญานาคนี่แหละนะครับ อ่า บ่อซึมนะฮะ จากแรงอัดแรงดัน จากปรากฏการณ์ธรรมชาติ หลักทัดจากจุดนี้นะครับ ประมาณ อ่า เกือบสองร้อยเมตรนะครับ ก็จะเป็นเสาระเบียงใหญ่ หรือเสาเสลียงใหญ่นั่นเองนะครับ ที่จะย่างไปนะครับ จะอยู่ในโซนนี้ รับรองมาตรงจุดนี้แล้ว อ่า ภูห้วยสูบนี่จะบ่หลง บ่หลงทางแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็น ทำเลภูมิศาสตร์ที่ กว้างและก็แปลนหมา ต้นไม้นี่นะบ่หนาแน่นนั่นเองนะครับมองทะลุไปทุกจุดนะฮะนั่นก็คือห้องห้วย ได้เอิ่นใส่กันว่า ภูห้วยสูบนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเกิดจากตรงนี้มีความร้อน ความร้อนในตอน กลางเว้นที่ดูดซับความร้อนในตอนกลางเว้น แล้วก็ไปคลายความร้อนเพราะว่าสัมผัสกับอากาศเย็นในตอนกลางคืนนะครับก็เกิดปรากฏการณ์ของทางธรรมชาตินะที่เรียกว่าลมนั่นเองนะครับอ่า ลมบกลมทะเลอันนี้ก็คือปรากฏการณ์ของลมลมบกนั่นเองนะฮะ คือวงจรของเขา เดี๋ยวผมจะไปต่อที่ เสาระเบียงใหญ่หรือเสาเฉลียงใหญ่นะครับที่เรียงใส่กันว่าเสาระเบียงใหญ่ห้วยสูบนะฮะ เป็นจุดนัดพบของนักเดินทางของคนโบราณ ที่นัดพ้อกันหม่องนี้เพื่อเอางัวเอาควายเอาม้า นะครับเอาคาราวานเกวียน มา พักตรงนี้นะครับมากินน้ำอยู่ตรงห้วยสูบ ตามที่คำ เล่าสู่ฟังของคนพื้นเมืองของคนท้องถิ่นตรงนี้สืบต่อกันมานั่นเองนะครับ เบื้องหน้าคือเสาระเบียงใหญ่หรือเสาเฉลียงใหญ่นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆนะครับตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้นะครับ เบื้องหลังของเสาระเบียงใหญ่ก็คือร่องห้วยสูบนั่นเองครับห้วยสูบนั่นเอง ห้วยที่เกิดจากธรรมชาตินะครับห้วยธรรมชาติเฮานะฮะ ก็จะมี แอ่งหีหลวง นะครับเป็นบ่อ ที่เกิดโดยธรรมชาตินะครับ ตรงหินที่อ่อนก็จะ เกิดเป็นแอ่งเกิดการเซาะจนเกิดเป็นแอ่งนั่นเองนะฮะ แล้วก็ที่เห็น หินพระลานหินนี่มันก็จะมี ทั้งที่ แข็ง แล้วก็แต่ว่าด้วยที่เผชิญกับอากาศร้อนอากาศเย็นก็เฮ็ดให้เกิดการผุกร่อนนะครับผุกร่อนแล้วก็น้ำเมื่อฮอดฤดูฝนมาน้ำก็ชะล้างก็เลยเกิดเป็นร่องนะครับแล้วก็พื้นพระลานหินนี่ มีทั้งเรียบแล้วก็มีทั้งเป็นปุ่มแหลมนะครับพระธุดงค์ที่เดินป่า เดินโดยเท้าเปล่าก็ถือว่าแม้ว่าจะเป็นภูเขาที่ บ่สูงราบเรียบ แต่เมื่อมาอยู่หลังภูนี่ก็จะมองไปยังจุดต่างๆที่อยู่เหมือนกับสูงเลยทีเดียวล่ะครับมองเห็นทัศนียภาพของตัวอำเภอศรีเมืองใหม่เห็นฮอดตัวอำเภอนะครับเห็นฮอดหลังคาโรงสีใหญ่ของอำเภอศรีเมืองใหม่ก็จึงบอกว่า เหมือนง่ายแต่ก็บ่ง่ายนะครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เรียบเสมอนะครับนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ จะมีซอกมีร่องนะครับ มีการพูนหินพูนดินขึ้นไปปรับเป็นที่นั่งบำเพ็ญภาวนา เป็นร่องรอยแบบนั้นนะครับ คือลักษณะของแอ่งหีหลวงนะครับ เป็นสื่อพื้นเมืองท้องถิ่นที่เอิ้นตามลักษณะของเปรียบเทียบ จะว่าเปรียบเทียบกับว่าเชิงครับ ลักษณะ เขามีความรู้สึก อ่า เขาเอิ้นตามลักษณะที่คล้ายคลึงอวัยวะเพศของผู้หญิง ตรงแอ่งหีหลวงนะครับ อยู่เยื้องๆกับเสาระเบียงใหญ่หรือเสาเฉลียงใหญ่นั่นเองนะฮะ มื้อนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะครึ้ม สลัวสลัว เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่านะครับเฮ็ดให้เดินป่าได้ สะดวกลมเย็นโชยในเดือน สิบสอง ฤดูหนาว แต่เมื่อวานนี้เกิดฝนตก มี เข้าใจว่ามีพายุเข้านะครับในช่วงนี้ สภาพอากาศก็เลยครึ้มๆ ก็เฮ็ดแต่ว่าบริเวณเขตนี้ที่ในมื้อนี้ ที่เดินก็ ถือว่าบ่ถือว่าสะดวกนะครับ ถือว่าบ่ลำบากนะครับถือว่าสะดวกมากในการสำรวจในมื้อนี้ ถึงผมจะสวมรองเท้านะครับ แต่ก็สามารถที่จะลื่นเห็นถ้าเดินโดยบ่ระมัดระวังศอกผมได้รับบาดแผล แล้วก็เป็น ประสบการณ์ของนักเดินทางนักเดินป่านะครับ นักถ่ายสารคดี ป่านะครับ ประเภทป่านะครับ เดินป่า ก็ทั้งอุปกรณ์ต้องระมัดระวัง แล้วก็การ safety ของตัวเองต้องระวังสองอย่างนี่คู่กันเลยทีเดียวนะครับเพราะอยู่กลางป่าบ่มี ทั้งงบประมาณ ในการสำรองอุปกรณ์ หากว่าเกิดอุบัติเหตุ ช่วงหกล้มอุปกรณ์การถ่ายทำชำรุด เราก็บ่มี ตัวถ่ายทำสำรองนะครับก็ต้องเป็น แล้วก็โดยที่อยู่ห่างไกลจาก จากตัวเมืองก็ต้อง ระมัด เรื่องของการระมัดระวังนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ พึงพึงยึดให้ติดใจเลยทีเดียวละนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูไกลๆนะ เคยมีผู้มาปฏิบัติ แสวงหาธรรมปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็ สร้าง บางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นพุทธบูชาถวายเคารพสถานที่ตรงนี้ นะครับก็มีความเชื่อว่าบรรพชนเคยมาอยู่ตรงนี้มาพักอยู่ตรงนี้แล้วมามีพระพระสงฆ์ พระธุดงค์มาบำเพ็ญอยู่ตรงนี้ ก็เลยหลายหลายหลายปีหลายพันหลายร้อยหลายพันปี ก็มีความเชื่อจังซั่นนะครับ เพิ่นเป็นสัมผัสได้แบบนั้น เพิ่นก็เลยสร้างเป็นพุทธบูชา เหมือนกับเป็นดอกไม้หินนะครับ แล้วก็มี พานหินนะครับ ปั้นจากปูนนะครับ ปูนผสมทราย แล้วก็น้ำธรรมชาติ ซึ่งผมเคยสอบถามพระธุดงค์นะครับ ที่เพิ่นเอาพระเป็นอย่างเพิ่นคือมีพระไว้ตามซอกหินภูผาตามหน้าผาชะง่อนหิน ที่เอิ้นอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าถ้ำ เพิ่นบ่งบอกว่าเพื่อที่จะ ทิ้งร่องรอยว่าตรงนี้คือพระสงฆ์ธุดงค์ ได้มาบำเพ็ญอยู่ตรงนี้เป็นเป็นอนุสรณ์ไว้นะครับ เป็น บ่งบอกไว้นะครับ แล้วก็มีพวกแสวงหาของมีค่าสมบัติน้ำปลา ก็มาบางคนก็มาเอาพระ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เสาระเบียงใหญ่นี่พระธุดงค์ให้ข้อมูลว่า มี พระเก่าโบราณนะครับ เป็นพระ หมายถึงว่าพระรอสำริดพระอย่างนี้ล่ะครับอ่านะฮะเพิ่นเอามาไว้เนี่ยไว้หมู่นี้เป็นพุทธบูชาเคารพต่อสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นอนุสรณ์ไว้ แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยจะเห็นแล้วล่ะครับ ก็ สืบมาวิธีความเชื่อเดานี่ก็สืบมาหลายปีแล้วนะครับ จุดเสาระเบียงใหญ่หรือเสาเฉลียงใหญ่นี่ก็จะมีแอ่งหีหลวงนะฮะ แล้วก็ ถัดเยื้องออกไปก็จะเป็น แต่ว่าอยู่ในเขตเดียวกันกับผู้ผู้ห้วยสูบนั่นเองนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางภูอานม้านะครับ ไปเบิงเสาระเบียงสามเกอนะครับอ่านะฮะ แล้วก็มีเสาระเบียงที่หรือเสาเสลียงที่สามารถปีนขึ้นไปยอดได้